สวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิวแผ่น ดี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่องไอ้หนุ่มหมัดเมาผ้านะพัฒนา มีโลโก้ซอฮอแมนป่อง ซึ่งพอใช้นานๆแต่ปี ซึ่งพอใช้นานๆจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรตติ้ง เจ็ดสิบห้า ดี โอ ซี ดี ชนิดชนิดเอชั่น รัฐไทยราคาตก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ซึ่งนิดหน่อยนะครับชุดนี้ สูตรสามโปะสูตรสามโปะนะครับ อันนี้ตกอันในวันเทิง อันนี้วันวันเทิง อันนี้แผ่นศูนย์ อันนี้ตกหน้า ตกหลัง ตกหลังก็คือเรื่องย่อ เจ้าของนิสิตและตาไดเวสดักไอยากคือ ไอ เอ ที วี ไม่ใช่ครับ เอ ไอ ฟรีจำกัดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่ใช่จะเป็นโรสดีเดียแอนเตอร์เทนเมนต์โรสดีดีโอแล้ว เจ้าของนิสิตและจากอะไรบริษัทแมนปองจำกัดนะครับ ที่อยู่ด้านนี้ ประเทศสินค้า ดี ดี โอ ซี ดี หรือดังขึ้นเล่น ดี ซี ดี วันที่ผลิตก็วันไม่ใช่ครับ และปีที่จำหน่ายบริษัทแมนปองจำกัด วันที่ แล้วก็ คันตืออยากวิธีใช้ กับเครื่องเล่น ดี ดี โอ ซี ดี คันตืออยากเก็บที่กำลังสู่สุขแสนแดดวันที่ผลิตก็คือสามสิบ สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อช่วงออกหนังสือสากลไทยสากชงเลขกระดาษสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลขที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ในแผงในวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังวัน ปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ช่องเก้าเอ็มขอ เอส ดี เป็นช่องเก้าคสชช หลัง ปรับปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ช่องวบห้าประกอบจากเวิร์คพอยต์นะครับ ช่องวัน ช่องจักพุทธสภาขั้นแรกช่องเจ็ดสีนะครับ หลังวันออกพรรษา หลังที่สกัดหลังปิดเปิดพระเรียง หลังวันเทศกาลกินเจ หลังวันออกพรรษา และวันเนียรา และวันเจริกและก็สภา และวันจังหวัดและไปซีโร่ และวันฮาโลวีน นี่จุกสองแผ่นนะครับ นี่จุกสองแผ่นแปดเก้าสิบแปดนาทีที่จะเป็นมายาชอย หกสองสองเจ็ดสี่หก ดอดอนเทสจันไอหนุ่มเนาก็วาวอนจากกระดาษโดยบริษัทแบงปองประเทศไทยจังบริษัทบริษัทแบงปองจำกัดมหาชน ซึ่งอันนี้หมายญาจารนะครับ ซึ่งพอใช้ปีเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาดูครับดูแผ่นซีดีกัน แผ่นหนึ่งกับ วี วี ดี นะครับ เครื่องเกินเครื่องเกินนะครับ มีโลโก้วิดีโอซีดียอรี่ทานหนึ่งแล้วก็ดีโอท้าไทยเฮจีเดกอฟฟิศแดนปอง ไปไหนย่าและวิวันสักว่าสุงคนนี้สิทธิ์และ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 ในอ่าง ซึ่งสามารถแห่งก็ มีรอยนิดมีรอยนิดหน่อย ยังได้อยู่ ดูได้อย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแผ่นสอง อันนี้ก็อ๋อเลือกรอยมีรอยนิดหน่อยกัน ดูแล้วกว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน วันนี้สาธิตนี้ สวัสดีครับ